สวัสดีค่ะ ย่าตานะคะ จากช่อง Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ย่าจะพามาปลูกถั่วลิสงนะคะ
ขนาดอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ
ก่อนอื่นเรามารู้จักพันธุ์ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วลิสง
สี่สิบแปดและแหล่งน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสองล้านลูก
ที่เขาขายตามท้องตลาดนะคะเขาสีเอาเม็ดมาแล้วเขาก็เอามาชั่งขายเป็นกิโล ฝักหนึ่งก็จะมีสองเม็ดนะคะ แต่ก็เต็มดีนะคะ อุดมสมบูรณ์ดีได้ผลดกนะ ส่วนอีกตัวนี้เขาเป็นถั่วลายเสือนะคะ ถามเขาเขาเรียกว่าถั่วลายเสือนะ ในฝักหนึ่งก็จะมีสามเม็ด ฝักใหญ่แล้วก็ร่องลึกนะคะ เม็ดข้างในก็จะเป็นลายสีม่วงนะคะ เนี่ยอย่าเอาให้ดูใกล้ๆกัน ย่าซื้อมากิโลหนึ่งสี่สิบบาทก็เลยมาเลือกเอาเม็ดแก่ๆผึ่งให้แห้ง แล้วก็จะมาปลูกรดน้ำนะคะ เพื่อจะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เอามาปลูกแล้วนะคะ ปลูกได้ห้าวันเขาก็กำลังจะแตกขึ้นมา ย่าก็คงจะรดน้ำในระยะสามเดือนนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระหล่ำปลีนะคะ ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็บรอกโคลีนะที่ย่าซื้อก้าเข้ามานะ ส่วนกวางตุ้งฮ่องเต้ก็เก็บไปกินแล้วนะคะ บางส่วนก็จะเป็นหอยทากกิน ก็เอาผักกาดขาวมาหว่านไว้ อันนี้เป็นบรอกโคลีให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ ต้นเขาจะคล้ายกับคะน้านะคะ แล้วก็คล้ายกับกะหล่ำปลีนะ ตอนเล็กๆนี่ย่าก็เอามาประมาณห้าต้น เอามาปลูกไว้ ปลูกไว้พอได้เก็บกินนะคะ ไม่ปลูกเยอะ ถ้าซื้อเมล็ดมาเป็นซองก็เยอะเกินไปนะ ก็เลยซื้อเอาต้นกล้าเข้ามาปลูกนะคะ ถ้าเป็นผักอีกพวกนึงก็จะซื้อเอาเมล็ดนะคะ อย่างผักกาดขาว อันนี้จะเป็นพันธุ์เบานะคะ จะห่อง่ายแล้วก็ได้กินไวด้วย กล้าใส่ยางรถยนต์ไว้นะคะ นี่เดี๋ยวพอโตหน่อยก็จะถอนไปปลูกลงแปลงนะคะ ส่วนทุเรียนนะ ก็ดูแลไปตลอดนะคะ เอาใจใส่เป็นพิเศษ เพราะว่าปีนี้กะจะเลี้ยงให้เขาโตนะคะ รดน้ำก็เว้นวันนะ แล้วก็ใส่น้ำหมักหัวปลาบ้าง ใช้สังจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างนะคะ ก็ใช้ไปหลายอย่าง ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีก้านทองหลังจากย้ายมาใส่กระถางแล้วรดน้ำต้นเขาก็เริ่มจะเป็นสีทองแล้วนะคะ ก้านของเขาย่าก็เลยเอามาให้ชมดูนะคะ นี่ ตรงนี้เอามาให้ดูสองกระถางนะคะ แค่รดน้ำเขาก็โตนะคะ ปุ๋ยนี่ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเลยนะคะ ใส่ครั้งเดียว ส่วนหอมแขกที่ปลูกไว้ห้าหัวก็โตแล้วนะคะ เริ่มจะเก็บกินได้แล้ว ย่าก็จะลิเอาใบเขานะคะ เวลาไปทำกิน ลิเอาใบ เอาหัว เอายอดเขาเหลือไว้นะคะ เนี่ย ก็ได้กินไปตลอดนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำกินเราก็ใช้เล็กๆน้อยๆ ถ้าไปซื้อซื้อมาเยอะแล้วเราก็ไม่ใช้ไม่หมดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสาคูแดงนะ เป็นหัวนะ กินหัว ก็เวลาลงหัวแล้วย่าก็จะเอามาให้ดูกันนะคะ เนี่ย ส่วนทุเรียนเราก็ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ ก็รอว่าเขาจะแตกยอดอีกเมื่อไหร่นะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพริก พริกก็จะติดไว้ที่ต้น แก่ที่ต้น สุกที่ต้น เวลาจะกินก็มาเก็บเอานะคะ ถ้าสุกมากๆก็เก็บไปตากแดด ตัวนี้ก็เสร็จว่าเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะ เป็นว่านมงคลนะ เนี่ยปลูกไว้นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรอีกพันหนึ่งนะ ย่าซื้อมาต้นเดียวนะคะเนี่ยเอามาปลูกไว้เขาก็แตกหน่อขึ้นมา แต่ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นมะนาวกิ่งตอนเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะนี่ย่าเอาส้มตำมากินแล้วก็เอาไปสาดไว้เขาก็เกิดเป็นต้นจนกระทั่งว่าติดผล ตัวนี้เป็นชวนชมที่ไปรื้อมาจากป่านะคะเนี่ยเห็นของเขาทำแล้วมันสวยงามก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางมาแต่งกิ่งให้เขาออกดอกนะ ก็รอวันว่าวันไหนจะได้แต่งบ้างนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือลำไยที่ย่ารอลุ้นนะคะ อันนี้เขาบอกเป็นพันธุ์สีชมพูนะ กิ่งพันธุ์ตัวนี้เอามาจากเชียงใหม่ ปลูกสามปีแล้วนะคะ ยังไม่ได้ติดผลเลย ตัวนี้ก็เป็นลำไยเอ้ยขอโทษค่ะ เป็นลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิปลูกพร้อมกันนะ แต่ยังไม่ติดผลทั้งสองต้นเลย ก็รอต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้ม โฟร์ in วัน นะคะ โฟร์ ยังไง อันที่หนึ่ง แฟง อันที่สอง บวบ อันที่สาม ถั่วพู อันที่สี่ เสาวรสนะคะ อันนี้เอาไว้ในซุ้มเดียวกันหมดเลย เก็บกินปนกันไป อันไหนตายตายไปนะคะ จะได้รดน้ำครั้งเดียว ไม่ต้องรดหลายครั้งนะคะ ถั่วพูตัวนี้ก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ส่วนซุ้มนี้ก็จะมีถั่วพูกับบวบ บวบนี่เริ่มตายไปแล้วนะคะ ถั่วพูก็เริ่มแก่แล้วนะ ไม่ได้รดน้ำ ถ้ารดน้ำเขาก็จะออกดอกให้เรากินต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ได้แตกยอดอีกครั้งนะคะ แตกไปแล้วครั้งหนึ่งก็รอต่อไปนะ อันนี้ย่าจะรดน้ำเว้นวันนะคะ ส่วนฝรั่งนี่ไม่ได้ห่อนะ แมลงวันทองลงไม่ได้กินเลยนะคะ เป็นหนอนหมดนะ ส่วนมะละกอเป็นพืชที่ได้ผลมากที่สุดนะคะ ย่าก็ซื้อเอาลูกสุกมากิน แล้วก็เอาเม็ดไปหว่านนะ ต้นไหนตัวผู้ก็ถอนทิ้งไป ต้นตัวเมียก็เก็บไว้ มีเก้าต้นติดลูกดกทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ให้เขาสุก เวลาเพื่อนฝูงมาก็แจกจ่ายกันไปกินนะคะ อันนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะคะ บางวันก็เอามาทำส้มตำกินกันนะ ตอนนี้เข้าหน้าหนาวนะคะ เป็นช่วงที่พืชผลให้ผลผลิตนะ ส่วนผักก็งามนะ เวลาเราปลูกผักผักก็จะสวยงามดี ตัวนี้จะเป็นมันเทศนะ ที่ย่าปลูกไว้นะคะ เนี่ย กับปลูกเอาไว้ เขาให้ปลูกสามเดือนเก็บแต่นี่สี่ห้าเดือนแล้วนะ อันนี้เป็นข่านะคะ ย่าปลูกข่าไว้นะคะเนี่ย ข่าเหลืองหัวใหญ่กำลังแตกหน่อแล้วนะ ใส่ปุ๋ยด้วย แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีถั่ว รดข่าก็จะเป็นการรดต้นถั่วไปด้วยนะ เป็นการใช้น้ำครั้งเดียวได้ประโยชน์สองครั้งนะคะ ส่วนทุเรียนนี่ก็จะแยกออกจากพวกนะคะ จะไม่เอาพืชอื่นไปปลูกใกล้เขานะ อย่างถั่วลิสงอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยปลูกใกล้นะ กลัวจะไปกระเทือนรากของเขา เราก็ต้องดูแลเขาไว้นะคะ เนี่ย ก็จะพยายามนะคะ ปีนี้จะปลูกทุเรียนให้ได้ทั้งสิบต้นนี้รอดสัก สามต้นก็คงจะดีนะคะ ย่าคิดว่า รอดสามต้นก็เป็นบุญแล้วนะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น สาคูนะคะ อันนี้สาคูแดงนะคะ เนี่ย ก็กินหัวนะ ส่วนมากย่าก็จะปลูกพืชที่ทนแล้งหน่อยนะคะ พอหน้าแล้งตายหัวเขาก็ฝังอยู่ในดิน พอหน้าฝนเขาก็จะเติบโตขึ้นมานะคะ จะไม่ปลูกเยอะนะคะ ปลูกพืชที่ว่าต้องดูแลประคบประหงมมากๆนี่ก็จะไม่ค่อยปลูกเท่าไหร่นะ ก็จะเน้นที่ผักหวานลำไยนะครับ จะเน้นไม้ผลนะ ส่วนมากสวนผักนี่ก็จะปลูกแค่พอกินนะ แล้วก็จะปลูกไม้ประดับเป็นบางส่วนนะคะ ว่าเราปลูกไว้เพื่อความสวยงามและก็ความเป็นมงคลนะคะ วันนี้ย่าก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ